อาร์เซนอล สุดยอดสโมสรในเกาะอังกฤษ สนใจบรูโน่ กีมาไรซ์แต่ต้องเจออุปสรรคใหญ่จากค่าฉีกสัญญามหาศาล ข่าวกีฬาวันนี้รายงานว่า อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจในตัวของบรูโน่ กีมาไรซ์กองกลางจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาระยะหนึ่งแล้ว แต่พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ในการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ เนื่องจากค่าฉีกสัญญาที่สูงกว่า 100 ล้านยูโร หรือประมาณ 117.5 ล้านยูโร ราว 100 ล้านปอนด์ กีมาไรซ์โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับทีมสาลิกาดง และได้ตกเป็นข่าวพัวพันกับเดอะกันเนอร์อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม อาร์เซนอลอาจต้องใช้เงินมหาศาลหากต้องการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีม ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลไม่สามารถเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้ได้ หลังจากที่อาร์เซนอลได้คว้าตัวดีแคลนไรซ์มาร่วมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยจำนวนเงินสูงถึง 105 ล้านปอนด์ พวกเขาพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการทุ่มเงินก้อนโตอีกครั้งเพื่อคว้านักเตะ อย่างไรก็ตาม รายงานจากเบนจาคอบ นักข่าวชื่อดังระบุว่า แม้อาร์เซนอลจะชื่นชอบในตัวของกองกลางนิวคาสเซิลมากมายก็ตาม แต่พวกเขาก็มีทางเลือกอื่นเอาไว้แล้ว โดยเล็งไปที่มิดฟิลด์ของเรอัลโซเชียดัดอย่างมาตินซูบิเมนดี้ที่มีค่าฉีกสัญญาที่ถูกกว่า แต่ก็ยังมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมจะเป็นคู่แข่งในการคว้าตัวซูบิเมนดี้ด้วยเช่นกัน การหาตัวเลือกเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางของอาร์เซนอลยังคงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างละเอียด เนื่องจากพวกเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลถัดไป